อะไรแดงอะไรแดง
ไปบ้านไปบ้านไปบ้าน
หลอดสีแดงเมื่อกี้เราเสียงแดง
เฮ้ยกล้าหลัง
อะไรอะ
เฮ้ยหลังพี่หลัง
หลังไหน โกหกเปล่าโกหกเปล่า
เงา
หลังใครหลังใคร
พี่เป็นเงาเลยอะ
หลังใคร
เงาอะ
หลังใครก่อน
มันเดินเข้ามา
ใช่
มาจริง
ไหน
จริงมาจริง
ไหน
ไหนบ้าง
ไหน กูเจอแล้ว
Throwing flashbang.
วิ่ง วิ่งวิ่ง คือ มันได้ยินเราได้เว้ยมัน
Throwing flashbang.
แอบ พี่ขอโทษ พี่ขอโทษเอา
ผมยังไม่ตายผมยังไม่ตาย
กูนึกว่ามึงตาย พี่ดิเวฟตายไปแล้วพี่ดิเวฟตายไปแล้ว
พี่จะวิ่งไหนไปไหนเนี่ย
อยู่ไหน
ข้างหลังพี่เจมส์ตามมาพี่เจมส์
เข้าไปในนี้อะ
อยู่ดีๆอยู่ดีๆ
เดี๋ยวเราพี่อยู่ใครอ่ะ
อยู่ดีๆก็มาอยู่ตรงนี้เฉยเลย
เสียงดังอ๋อเอฟเออเอฟเอฟ
โอ้ย
ระวังนะ
แก่
แอบแอบ What อะไรวะเนี่ย
ลงนานแล้วเนี่ย
โอเคแล้วเดี๋ยวพี่วางสแกน
มีคนหายไปแล้วหลังผมอ่ะ
พี่วางล่อไว้ตรงนี้ไง มันมา
Throwing flashbang.
แม่งไงอุ้ยจะหาย มึงมาไวเหลือเกิน วางไว้เถอะ
เดี๋ยวแล้วผมอ่ะ
เฮ้ยทำไมใครโผล่อยู่ข้างหลังวะ
ทีนี้ถ้าผีมานะบอกเลยว่าโอ๊ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันติด
แล้วทำไงต่อทำไงต่อ
หนีหนีวิ่งวิ่งวิ่งมันติดแท็บมันติดแท็บ
ไม่มีอะไรไม่มีอาวุธเลย
มันติด
ไม่มีอาวุธเลย
ชิบหายเอ้ยโอ้ชีวิตโอ้แม่เจ้า กูต้องทำไงกับมึงวันนี้
Run.
เฮ้ย
ชิบหายมัน body block กูจะหลบได้ไหมเนี่ยชิบหายเอ้ย เอาสลดสลดด่าแค่นี้ทำเป็นสลด ได้ไม่ไอ้ดูแมนกูไปละไง แล้วมายุ่งอย่ามายุ่งโอ้ยนี่นะกูมี flashbang กูมี
Flashbang.
flashbang ฮัลโหล ใครจะอยู่บ้างฮัลโหล ช่วยด้วย ใครก็ได้ จะไปไหน
ผมได้มาแล้ว
ฆ่ามันฆ่ามันมาแล้วติดแท็บ
เฮ้ย
ยิงสวย เอาเลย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 
ผม
โอ้ย
ฆ่ามันฆ่ามัน
เฮ้ยหน้าผมพี่หน้าผมผมกำลังจะโดนพี่
ช่วยด้วยช่วยด้วยเร็วเร็ว
Mission failed. We'll get 'em next time.
พี่เสียเจมันโดนชื่อเมื่อกี้
วิงั้นก็เป็นจังหวะดีๆของเรามันเป็นจังหวะดีของเรา ไอ้เหี้ยไอ้นั่นโอ้โหตกใจหมดไอ้เหี้ย
จังหวะดีๆอะไรวะเนี่ย
ชิบหายอะไรวะเนี่ย
จังหวะดีๆ พี่เอก
มึงมาจากไหนวะเนี่ย
ไม่เป็นไรนะ
มึงมีเก็บซ่อนไว้ด้วยเฮ้ยมึงมาอีกแล้ววะ กู มึง มา
Throwing flashbang.
กูไม่อยู่
พี่ช่วยด้วย
กูไม่อยู่แล้ว บ้านนี้อะไรวะเนี่ยมึงอยู่คนเดียวเลยมึงอยู่เป็นคนเดียวมึงอยู่เป็นคนเดียวเลย
พี่ผม ผมจะแอบอยู่ข้างล่าง
โอ้ยโอ้ยโอ้โห เหยียบก็ได้เหรอมึงอะไรเนี่ย
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ครบแล้วครบแล้วเดี๋ยวลงไปก้าเดี๋ยวลงไป
พี่ไปเจอรถ
กูไปละแม่งมาแน่มันมาแน่
เดี๋ยว
สี่สี่เหลี่ยมสี่จำไว้
โอ้
ไปครับไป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 บอล
โอ้โห ชิบหาย แม่งไง ชีวิตเอา
เชี่ย
คุยโคตรนิ่งเลยไม่ตกใจเลยเหรอ ไม่ตกใจเลยเหรอนะ ไอ้เหี้ย โอ้โห ชิบหาย เก็บก่อน คือบ้านละสูบเลย4 สูบ พี่คิดว่า
พี่เอกพี่คุยกับใครเนี่ย
อ้าวคุย
Throwing flashbang.
โอ้โห โอ้โหคุยกับใครคุยกับใครใครคุยกับกูแม่งไง
Throwing flashbang.
ไอ้สัส
ไอ้สัตว์
ไอ้สัสพี่
เธอมานี่นี่เธอมาซ้าย
ซีเกนดิสเดย์อยู่ในเป็นร้อนในนะครับ ใช้ปืนนะฮะ ยังไม่วายโหลอีกเหรอ ใช้ปืนนะผมแล้วก็ฝันดีครับ